สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับจอร์จดูบอลหลังบ้านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคม พศ 2564 นะครับ สำหรับช่วงตั้งแต่วันจันทร์นี้ไปนะครับ ต้องบอกว่าบอลลีกใหญ่ๆในยุโรปเนี่ยเริ่มปิดตัวกันนะครับ เนื่องจากเว้นวรรคให้เป็นช่วงระหว่างฟีฟ่าเดย์นะครับ ก็จะเป็นช่วงฟุตบอลทีมชาติ จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในทวีปต่างๆ กลับมาเตะกันนะครับ ซึ่งวันจันทร์นี้ครับก็จะเป็นบอลลีกเล็กๆ ของแต่ละประเทศในยุโรปหรืออเมริกาใต้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอหยิบยกมา1คู่นะครับที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับ มาวิเคราะห์แบบเจาะลึกนะฮะ ก็จะเป็นคู่ของ เตเฟนซ่าเจอกับเตเลสกอร์โดบานะครับเป็นศึกพรีเมราดิวิชั่นหรืออาร์เจนตินาลีกนะครับคู่นี้ครับจะเตะที่สนามเอสตาดิโอนอร์เวโดติโตโตมาเกโยนะครับแหมชื่อสนามยาวเหยียดเลยนะฮะเตะกันในเวลาตี 4ครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยครับทีมเจ้าบ้านครับเดเฟนซ่าฮะอยู่อันดับที่ 20 แข่งไปแล้ว 13 นัดชนะไป 3 เสมอ 6 แพ้ 4 ครับยิงได้ 13 เสีย 12 ครับบวกลบประตูอยู่ที่ 1 ลูกนะครับมีอยู่ 15 คะแนนนะครับ ส่วนทีมเยือนครับเตเลสกอร์โดบาครับแข่งไปแล้ว 13 นัดชนะไป 9 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 22 เสียไป 10 ประตูฮะแล้วก็ผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่บวก 12 ลูกนะครับมี 29 คะแนนซึ่ง นำจ่าฝูงโด่งเดี่ยวคนเดียวเลยนะครับ เรามาดูสถิติคู่นี้กันหน่อยครับเริ่มจาก Head to Head ครับ 6 นัดหลังสุดที่เจอกันครับ เดเฟนซ่าฮะชนะไปได้ 3 ครั้งครับเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็เป็นเตเลสฮะชนะได้ 2 ครั้งครับโดยเกมล่าสุดฮะเป็นเตเฟนซ่า เสมอกับเตเลสไป 2-2 ครับ เรามาเช็คฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยครับเริ่มจากเจ้าบ้านครับเดเฟนซ่าครับ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับแข่งทั้งหมดทุกรายการเลยนะครับเสมอ 4 แพ้ 1 ครับโดยที่ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านไม่เคยชนะใครได้เลยนะครับ ส่วนทีมเยือนครับเตเลสกอร์โดบาฮะ5นัดหลังสุดฮะชนะไปถึง 4 เกมครับแล้วก็เสมอ 1 เกมโอ้โหผลงานนี่ โดดเด่นใช้ไล่เป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับทีมเยือนฮะ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมกันหน่อยครับ เจ้าบ้านครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ไม่มีเลยนะครับค่อนข้างจะฟูลทีมนะครับส่วนทีมเยือนนะ มีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนผู้เล่นบาดเจ็บครับก็จะเป็นเลนโซปาปาเลลี่นะครับแล้วก็ ผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็จะเป็นเอนโซดิอาสนะครับ มาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้ครับนะที่เลือกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าคู่นี้เนี่ยผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับและเจ้าบ้านนะผลงานนี่ไม่กระเตื้องเลยนะครับโดยที่เจ้าบ้านครับไม่ชนะใครมาแล้วใน5เกมติดต่อกันเลยนะครับเกมรุกฝืดสนิทเลยนะครับ ยิงได้เพียงแค่2ประตูเท่านั้นเองนะครับส่วนทีมเยือนครับ ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมครับเป็นการชนะ4นัดรวดติดต่อกันนะฮะแล้วก็เกมรุกยังเฉียบคมแถมยังนำเป็นจ่าฝูงเรียกได้ว่าพกพาความมั่นใจมาอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ วันนี้เนี่ยเชื่อว่าเกมของเจ้าบ้านนะที่เป็นรองเป็นอย่างมากมาเจอกับทีมที่ ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอแล้วก็เกมรุกที่ดุดันเกมรับที่เหนียวแน่นอย่างเตเลสเนี่ยเชื่อว่าวันนี้ไม่แคล้วนะครับที่จะโดนทีมเยือนเล่นงานนะครับ เรามาดูเรทราคาที่ต่อรองกันหน่อยครับวันนี้ครับเรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอ เตเลสนะครับสำหรับเรทราคานี้นะครับผมมองว่าถ้าเทียบจาก ตัวผู้เล่นคุณภาพระบบทีมนะครับแล้วก็ ศักยภาพในเกมรุกของทั้งสองทีมเนี่ยผมมองว่า ทีมเยือนอย่างเตเลสมีดีพอที่จะไม่แพ้กลับไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเฉือนชนะกลับบ้านนะครับ ที่บอกว่าเฉือนชนะเนี่ยเพราะว่าราคามันแปลกๆนะราคาออกมาแค่เสมอ จากที่ความจริงเนี่ยฟอร์มดีขนาดนี้อาจจะต้องต่อถึงครึ่งลูกเลยก็ได้นะครับ ต้องรอดูว่าราคาจะไหลไปไหมนะแต่ถ้าเป็นราคาเสมอเนี่ยเชื่อว่าวันนี้ทีมเยือนไม่แพ้กลับไปแน่นอนครับฟันธง ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์วันนี้นะครับก็ผมหยิบยกคู่ของศึกพรีเมียร์ลีกอาร์เจนตินานะครับมาวิเคราะห์นะครับก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็วันต่อๆไปนะก็จะเป็นคิวของทีมชาตินะครับก็ติดตามกันได้ครับการวิเคราะห์ฟุตบอลทีมชาติทางเราก็จะเตรียมข้อมูลไว้ให้อย่างครบครันนะครับนะฮะ ก็สำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลของผมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแนวทางสำหรับให้ท่านเนี่ยได้เลือกตัดสินใจว่า เราเนี่ยชอบเหมือนกันไหมหรือว่าขัดใจกันนะครับถ้าชอบหรือถูกใจเนี่ยก็เลือกตามกันได้นะครับแต่ถ้าขัดใจเนี่ยจะส่วนกันก็ไม่ว่ากันนะครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ